เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์8เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลายโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการเหล่านี้5ประการเป็นอย่างไร คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาส กามฉันทะพยาบาท ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการ ภิกขุทั้งหลายภิกขุพึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8เพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8นี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการแล